สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับเดือนหน้านี้มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับการบังคับใช้การขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาทก็จะมีการบังคับใช้ครบทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วนะครับแน่นอนนายจ้างที่ประกอบธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมก็อาจจะได้รับผลกระทบจากต้นทุนในเรื่องของค่าแรงที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็กลายเป็นปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกันในสภาอุตสาหกรรมนะครับหลังจากที่มีสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมกลุ่มหนึ่งนั้นก็มีการลงมติปลดประธานสภาอุตสาหกรรมนะครับเพราะเห็นว่าไม่สามารถที่จะต่อสู้หรือว่ากดดันกับทางรัฐบาลให้ชะลอหรือว่าหยุดการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำทั่วประเทศได้แต่อย่างไรก็ตามนโยบายการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 300 บาททั่วประเทศนั้นเป็นนโยบายที่รัฐบาลเพื่อไทยประกาศไว้ตอนหาเสียงด้วยนะครับเพราะงั้นมีความจำเป็นที่ต้องเดินหน้าต่อแต่ว่าทางรัฐบาลเองก็มีมาตรการในการที่จะดูแลเยียวยากับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่า SME ทั้งหลายนะครับมาตรการนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวรายการฟันธงคืนนี้จะมาพูดคุยในรายละเอียดนะครับรวมทั้งหลังจากที่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจไปแล้วนะครับโครงการขนาดใหญ่ที่มีการตรวจสอบมีการท้วงติงมากๆของรัฐบาลนั้นสุดท้ายจะมีการปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่างไรนะครับเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะพูดคุยกับท่านกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ รายการฟันธงคืนนี้จะวิเคราะห์กันถึงเรื่องของการขึ้นค่าจ้าง 300 บาททุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับกลุ่มธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมนั้นสามารถที่จะอยู่รอดได้หรือไม่อย่างไรและมาตรการเยียวยาที่จะทำให้ธุรกิจของขนาดกลางขนาดย่อมหรือว่า SME สามารถที่จะดำรงอยู่ได้กับภาระต้นทุนของค่าแรงที่เพิ่มขึ้นนั้นจะมีมาตรการอะไรจากทางรัฐบาลนะครับแขกรับเชิญของเราคืนนี้ท่านกิติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยินดีครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่จะโทรเข้ามาเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นกรณีเรื่องนี้นะครับท่านคิดอย่างไรกรณีของการขึ้นค่าจ้าง 300 บาทสุดท้ายแล้วจะทำให้ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมนั้นจะอยู่รอดหรือไม่รอดอย่างไรนะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้านะครับศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง ห้าส่วน SMS ก็คือ สี่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาได้นะครับท่านรองฮะในเรื่องของค่าจ้าง 300 บาทสุดท้ายหลายคนวิเคราะห์ว่าเป็นปมที่นำไปสู่การโค่นเก้าอี้ประธานสภาอุตสาหกรรมมาจากสาเหตุนี้ด้วยไหมครับ
ผมก็ไม่อาจจะคาดเดาได้นะครับ แต่ว่าเท่าที่ได้ติดตามข่าวสารก็ดูเหมือนจะหยิบประเด็นนี้เป็นหัวข้อ
หนึ่งละ
หนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าก็สับสนนิดหน่อยเพราะว่าหลังจากที่ได้มีการดำเนินการอะไรไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ดูเหมือนจะมีความเห็นออกมาจาก ฟากที่ เสนอถึงการเปลี่ยนแปลงนะครับบอกว่าเรื่อง
ครับ
300 บาทก็ไม่ใช่เป็นปัญหาต้องเดินหน้าต่อไป
อืม ครับ
เพียงแต่อยากจะหารือกันเรื่องของการเยียวยาบรรเทา
ครับ
ซึ่งที่จริงรัฐบาลก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้นะครับแล้วก็
อืมครับ
การปฏิบัติในรอบของการปรับ ค่าแรงค่าจ้างในรอบแรกเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมา ก็ได้มีการดำเนินการในมาตรการต่างๆในการบรรเทาผลกระทบ
อือฮึ อืม แต่ว่าแต่ว่าทางท่านรองเองได้ได้เชิญท่านประธานท่านพยุงศักดิ์มาคุยแล้วใช่ไหมฮะแล้วได้ให้คำแนะนำอย่างไรแล้วก็คุยกันว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ในสภาอุตสาหกรรม
นะครับ ความจริงในการหารือกับทาง ตัวแทนของภาคเอกชนนะครับ
ครับ
ทั้งสภาอุตสาหกรรมทั้งสภาหอการค้าหรือสมาคมธนาคารไทยซึ่งสามองค์กรนี้รวมกันเป็น คณะกรรมการร่วมภาคเอกชนเนี่ยนะครับ
อืม
ก็มีการหารืออยู่ตลอดเวลา
ครับ
ในเรื่องของการจะดำเนินมาตรการนโยบายอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ได้รับความกรุณาจากผู้แทนโดยเฉพาะยิ่ง
ครับ
ท่านประธาน แล้วก็ท่าน ผู้นำขององค์กรต่างๆเหล่านี้เสมอนะครับ
ครับ
ในส่วนของการดำเนินการในเรื่องของการปรับค่าแรงค่าจ้างเนี่ยก็มีการหารือกันนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าคำถามคุณจอมคือว่าหลังจากที่มีปัญหายุ่งๆแล้วเนี่ยทางรัฐบาลจะเชิญมาถามเรื่องนี้ไหม
ครับ ครับ แต่ก็ได้คุยกันแล้ว
เราก็พยายามจะเราก็พยายามจะหลีกเลี่ยงการที่จะไปมีความเกี่ยวข้องก้าวก่าย
อ่า คล้ายๆแทรกแซงคงจะไม่เข้าไปอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่าในเรื่องที่เราเห็นว่าเป็นประเด็นเนี่ยนะครับเรายังคิดว่าเป็นเรื่องภายในของสภาอุตสาหกรรม
อ่า ครับ
แล้วก็ยังรู้สึกให้กำลังใจว่าอยากให้หมู่มวลสมาชิกได้ปรึกษาหารือกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย
อืม ประเด็นหนึ่งจะจริงหรือไม่จริงไม่ทราบแต่ว่ามีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาว่าเหตุผลที่ต้องปลดท่านพยุงศักดิ์ก็เพราะว่าท่านไม่พยายามอย่างจริงจังในการที่จะต่อรองกับรัฐบาลให้ชะลอหรือหยุดการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมองบทบาทของท่านพยุงศักดิ์ในฐานะเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมได้ทำหน้าที่ในเรื่องของการช่วยเหลือแก้ปัญหาหรือ
ครับ
หยุดยั้งการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเต็มที่แล้วอย่างนี้
ความจริงท่านประธานสภาอุตสาหกรรมคุณพยุงศักดิ์แล้วก็ท่านกรรมการนะครับ ก็ได้ทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนของสมาชิก แล้วก็ ไม่แต่เพียงสมาชิกสภาอุตสาหกรรมแต่หมายถึงสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆทั่วประเทศมาเป็นอย่างดีนะครับ
ครับ อืม
หลายครั้งก็ ต้องทักท้วง แนวทางที่รัฐบาลจะดำเนินการ แต่ว่าเมื่อท่านได้ฟังเหตุฟังผลแล้วเนี่ยท่านก็มีความเข้าใจ
อืม ครับ
แล้วก็หารือกันในเรื่องของการ เยียวยาผลกระทบหรือบรรเทามากกว่า
อืม
ผมก็เรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเอาใจคุณพยุงศักดิ์หรือว่าเข้าข้างอะไรใครนะครับแต่ว่า
ครับ
ผมคิดว่าท่านทำหน้าที่อย่างดี
อืม
แล้วก็เรียนว่าใครจะมาทำหน้าที่นั้นก็คงจะอยู่ในแนวนี้นะครับคือ
อืม
บางเรื่องเป็นเรื่องนโยบายที่ชัดเจนของรัฐบาลแล้วก็ไม่ใช่นโยบายอยู่ในเหตุผลนะครับ
ครับครับ
นโยบายมีเหตุผลเพราะฉะนั้นในเมื่อนโยบายมีเหตุผลเนี่ย
อืม
ผู้ใดก็ตามที่มาเป็นผู้นำขององค์กรภาคเอกชนเนี่ยที่รับทราบถึงเหตุผลแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็จะเข้าใจ
ครับ อืม
ผมยกตัวอย่างเรื่องค่าจ้างเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็บอกว่าจะขึ้นค่าจ้างได้ก็ต้องให้ผลิตภาพประสิทธิภาพของแรงงานดีถึงจะขึ้นให้เขาได้
ครับ
ผมก็เรียนถามกลับไปว่าแล้วผลิตภาพกับประสิทธิภาพจะเพิ่มได้ยังไง จะให้ แรงงานเหล่านั้นเนี่ยเอาส่วนหนึ่งของค่าแรงรายวันซึ่งก็น้อยนิดเนี่ยไปเข้าศูนย์ฝึกอบรมด้วยตัวเอง
อืม
หรือว่าเราหวังว่าจะเห็นนายจ้างเนี่ยมานั่งทำงานกับลูกจ้างอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าเราจะชวนกันขึ้นค่าแรงเนี่ยนะครับ คนงานก็อยากทำงานดีขึ้นเพราะเขาไม่อยากตกงานหรอกครับ ในขณะเดียวกันนายจ้างก็อยากเห็นคนงานทำงานดีขึ้นเพราะท่านก็ไม่อยากขาดทุนจากผลของการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
อืม ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นเหตุเป็นผลนะครับ
ครับ ที่ถ้าอธิบาย อธิบายเหตุผลของฝั่งรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งว่าเหตุที่มีความจำเป็นกับการต้องขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ
ครับ
มกราคม สองห้าห้าหก ทั่วประเทศเนี่ย
ครับ
โดยที่ไม่ต้องรอถึง ห้าแปด ตามที่ทางผู้ประกอบการเขาเรียกร้องเนี่ย
ครับ
เหตุผลเพราะอะไรครับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับเราเคยเป็นประเทศซึ่งมีการว่างงานมาก ดังนั้นในในอดีตเนี่ยการจะแก้ปัญหาการว่างงานเนี่ยก็ต้องพยายามช่วยหางานให้เขา เพราะฉะนั้นธุรกิจที่ใช้แรงงานเข้มข้นใช้แรงงานมากๆต่อให้ผลิตสินค้าที่มีมูลค่าไม่สูงนักเนี่ยเราก็ต้องการครับเพราะเราต้องการสร้างงาน
ครับ
วันนี้เนี่ยนะครับการว่างงานเหลือน้อยเต็มทีหลายธุรกิจไม่มีแรงงานที่พอซะด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราควรจะเลิกภูมิใจกับการที่เป็นประเทศที่มีค่าจ้างต่ำแล้วก็แข่งขันกับประเทศอื่นๆได้โดยการส่งออกสินค้าไปแข่งกับเขาเพราะเรามีค่าจ้างต่ำเราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงๆมากนะครับแต่คนของเราไม่มีกำลังซื้อเลย
ครับ อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรจะภูมิใจต่อเนื่องในระยะยาวหรือ
ครับ ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย แทนที่จะพูดเป็นเรื่องของความจำเป็นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องของความสมควร
อืม
แล้วก็การที่จะมีค่าจ้างค่าแรงวันละ 300 บาทถ้าทำงานทุกวัน ยังได้ค่าตอบแทนประมาณเดือนละ เก้าพัน บาทเนี่ย
อืม
ท่านว่าเขาสามารถอยู่ได้อย่างผู้ที่เป็น
อืม ครับ
มนุษย์ที่มีคุณภาพชีวิตไหม
อืมครับ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาประเทศเราก็มีวิกฤตและนำไปสู่การที่ทำให้เจ้าของธุรกิจผู้ประกอบการเองก็มีผลกระทบเยอะเหมือนกันนะครับ ปัญหาหนี้ในยูโรโซนก็มีปัญหาอะไรต่างๆมากมาย เพราะงั้น
ครับ
ก็รอไปถึงปี ห้าแปด จะทำให้มันดีกว่าไหม
ครับ
ถ้ามองจากเหตุผลหรือปัญหาที่เกิดขึ้นที่เราเผชิญ
ก็จริงครับเพียงแต่ผมเรียนถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยนักธุรกิจบ้านเราเนี่ยเผชิญกับสิ่งต่างๆมากมายหลายเรื่องนะครับ
ครับ
ผู้ส่งออกเผชิญกับค่าเงินบาทแข็ง
อือฮึ
เผชิญกับต้นทุนวัตถุดิบที่สูงขึ้นเผชิญกับค่าเชื้อเพลิงที่สูงขึ้นเผชิญกับดอกเบี้ยที่เคยสูงขึ้น
ครับ
หลายๆอย่างสูงขึ้นทนได้หมด
อืม
ค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ท่านรับได้ทนได้ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วมันไม่วนกลับมาเป็นประโยชน์กับท่านเท่าไหร่เลยนะฮะ
ครับ
แต่ค่าแรงค่าจ้างที่สูงขึ้นเนี่ยเรากำลังจ่ายให้กับคนที่ทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการนี่แหละ
อืม ครับ
และท่านเหล่านี้ที่จะได้ค่าจ้างที่สูงขึ้นเนี่ยท่านก็จะมีรายได้ที่เป็นผู้บริโภคที่ดีขึ้น อาจจะไม่ได้กลับมาบริโภคสินค้าที่ท่านผลิตเองนะครับแต่ว่าก็วนเวียนกลับมาเป็นผู้ที่มีรายได้สูงขึ้นจากที่อื่นก็กลับมาเป็นลูกค้าของท่านที่ที่สามารถซื้อสินค้าได้ดีขึ้นเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ทำไมเราถึงมองประเทศอื่นๆที่มีค่าจ้างค่าแรงสูงๆแล้วเราไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบ้างว่าทำไมประเทศเราถึงต้องจ่ายค่าแรงค่าจ้างกันน้อยๆล่ะครับ
อืม ครับ ครับ
ดังนั้นการมองมองจากระดับของคนที่มีรายได้สูงเนี่ยบางทีคนที่มีรายได้เดือนละห้าหลักหกหลักอาจจะมองไม่เข้าใจนะครับ
อา ครับ
แต่คนที่มีรายได้ที่น้อยๆอย่างที่ผมเรียนนะครับ
ใช่ครับ
เป็นลูกเป็นหลานเรา
อือฮึ
เป็นพี่เป็นน้องเราเราอยากให้เขาได้รับค่า
อืมครับ
ตอบแทนอย่างนั้นไหม
ทีนี้ค่าแรงขั้นต่ำวันละ สามร้อย บาท เมื่อเราขึ้นแล้วเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำในประเทศไทยจะสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เราจะ จะสูงที่สุดใช่ไหมฮะ ในบรรดาเพื่อนบ้านกัมพูชาเวียดนาม เอ่อ พม่า ลาว
ครับที่ท่านเอ่ยมาเนี่ยเป็นจริงนะครับแต่ทำไมไม่ดูประเทศอย่างสิงคโปร์หรือมาเลเซียบ้างล่ะ
ครับ อืม
นะฮะเราไม่ได้เป็นประเทศที่สูงที่สุดมีประเทศที่สูงกว่าเรา
ครับ
และคำถามคือทำไมเขาสูงกว่าเราได้
อือฮึ
คำตอบก็คือว่าเพราะเขามีประสิทธิภาพแรงงานที่ดี
อืม
และเราเมื่อไหร่เราจะทำให้แรงงานเรามีประสิทธิภาพที่ดีล่ะครับ
อืม
บางทีคนงานได้รับค่าตอบแทนเท่านั้นท่านทำได้เท่านี้ก็คุ้มแล้ว
ครับ
แล้วท่านจะให้คนงานเนี่ยไปเข้าศูนย์ฝึกอบรมเพื่อพัฒนาแรงงานตัวเองได้ยังไง
อืม อืม ครับ
การที่เขาจะมีประสิทธิภาพที่ดีไม่ใช่เกิดขึ้นจากนายจ้างกับลูกจ้างทำงานด้วยกันหรือ
อืมครับ ครับ
นะฮะดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเป็นนักธุรกิจที่ถูกต้องเนี่ยแทนที่จะคิดเรื่องถูกเรื่องแพงเนี่ยมาคิดกันเรื่องคุ้มหรือไม่คุ้มดีกว่า
อืม
การที่จ่ายค่าตอบแทนให้คนถูกๆแล้วคุ้มน้อยกว่าการที่จ่ายให้มากขึ้นแล้วเขาทำงานจริงๆจังๆน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าไหม
ครับ อืม ครับ ครับ อย่างตอน ตอนที่ขึ้นใน เจ็ด จังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลช่วงเมษาปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีกระแสข่าวเหมือนกันว่า SME อาจจะต้องเจ๊ง อาจจะต้องเลิกจ้างคนงานจำนวนเยอะ
ครับ
หรือมีบางประเภทก็อาจจะย้ายฐานการผลิตไปอยู่ในประเทศอื่นที่ค่าแรงถูกๆ
ครับ
ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเยอะไหมครับตอนนี้ หรือว่า
ผมผมไม่พบการเลิกกิจการที่มีความแตกต่างไปจากภาวะปกติ
ครับ
ต้องเรียนว่าทุกๆวันทุกๆสัปดาห์ทุกๆเดือนเนี่ยมีบริษัทที่เลิกกิจการอยู่ตลอดเวลานะครับ
อืม
คู่ขนานไปกับบริษัทซึ่งขยายกิจการคู่ขนานไปกับบริษัทที่เปิดกิจการใหม่
ครับ
ดังนั้นในช่วงตลอดเวลาตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงขณะนี้นะครับเราไม่พบข้อมูลว่ามีการเลิกกิจการที่แตกต่างไปจากภาวะปกติ
อืมครับ
ในทางกลับกันเนี่ยการขยายกิจการหรือการเริ่มกิจการใหม่กลับมีอยู่ในประเทศเราเองเนี่ยนะครับ
ไปประเทศอื่น ประเทศไทยก็มีอ่า ครับ
กลับมีอัตราการเติบโตที่ดีกว่าปกติซะด้วยซ้ำไป
อ่า ครับ
การที่เราจะเห็นธุรกิจเราย้ายไปประเทศอื่นบ้างเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องน่าเสียใจนะครับ
อือฮึ
ธุรกิจหลายธุรกิจเนี่ยอาจจะเหมาะที่จะไปอยู่ในประเทศอื่นบ้างแล้ว ธุรกิจที่ต้องใช้ทรัพยากรต้องใช้ทรัพยากรบุคคลมากๆเนี่ย ประเทศเราไม่ได้มีทรัพยากรบุคคลที่มีค่าตอบแทนต่ำมากๆเหมือน
ครับ
สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองให้สอดคล้องกับความเป็นจริงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะต้องเห็นกัน
อือฮึ อืม ครับทีนี้
นะครับ
อ่า มาสู่มาตรการละ นี่ยังไงก็ต้องขึ้นแน่ๆ
ครับ
แล้วก็ต้องเป็นไปตามแล้ว เพราะว่าจะต้องบังคับใช้แล้ว
ครับ ครับ
มาตรการในการเยียวยากับธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมทั้งหลาย สิบเอ็ด มาตรการเราก็มีไปแล้วเมื่อเมษาที่ผ่านมานะครับ
ครับ
มี หก แนวทางที่อาจจะต้องมีการคุยกันเหมือนกันว่าจะช่วยเหลือ
ครับ
มี มีอะไรบ้างครับที่เป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมทั้งหลายจะสามารถเดินธุรกิจต่อไปได้
ในส่วนที่ได้มีการดำเนินการปรับค่าจ้างขั้นต่ำ ไปรอบแรกนะครับ เมื่อวันที่หนึ่งเมษายน ปีปฏิทินนี้เองเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งความจริงแล้วเป็นเรื่องของความเห็นของคณะกรรมการไตรภาคี ที่เป็นตัวแทนของรัฐบาลนายจ้างและลูกจ้างเนี่ย ความจริง มันอาจจะสามารถเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมกราก็ได้ แต่ว่าทั้งฝั่งลูกจ้างทั้งฝั่งนายจ้างก็ถ้อยทีถ้อยปรึกษากันนะครับ
ครับ อือฮึ
แล้วก็เป็นเรื่องหลังจากน้ำท่วมด้วยนะ แต่ว่ามาตรการที่ได้ดำเนินการเพื่อบรรเทาผลกระทบที่มี สิบเอ็ด มาตรการนั้นเนี่ย ก็ได้ประกาศใช้คู่ขนานไปกับการที่มีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำรอบนั้น
ครับ
บางมาตรการเช่นเรื่องของการ ลดเงินสมทบ
อืม
ในกองทุนประกันสังคมของนายจ้างและลูกจ้าง
กองทุน ครับ
โดยที่ฝ่ายรัฐบาลก็มีเงินสมทบอยู่รัฐบาลไม่ลด
ครับ
นะครับ แต่ว่า
รัฐบาลนี้เท่าไหร่นะฮะ
ในในอัตราของนายจ้างและลูกจ้างเนี่ยคือจากร้อยละห้า
สี่ คือ สี่ต่อสี่ อ่า
นะครับลงมาเหลือสี่
ครับ สี่อ่าครับ
นะครับ ในส่วนของรัฐบาลเราไม่ได้ลดอะไรในส่วนของเรา
อ่า ครับ
ในในส่วนที่เป็นการลดตรงนี้ก็ช่วยลดภาระให้ฝ่ายนายจ้างได้บ้าง
ครับ หมายถึงว่าที่ลดเนี่ยก็คือร้อยละสี่เนี่ยจากห้าร้อยละจากร้อยละห้ามาเป็นร้อยละสี่ถูกไหมฮะทั้งนายจ้างและลูกจ้าง
นะครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ
ใช่ครับใช่ครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ไม่ได้ไปทำให้กองทุนประกันสังคม มีความอ่อนแอลงนะครับเพราะว่าในส่วนที่เป็นการลดนั้นเนี่ย
ครับ
ใน การดูแลเรื่องของชราภาพของลูกจ้างเนี่ยเราไม่ได้ไปแตะ
อืม อืม
นะครับ แต่ว่าเราเห็นว่าในส่วนที่เป็นเรื่องของการเก็บเงินประกันสังคมที่จะดูแลค่ารักษาพยาบาลต่างๆเนี่ย
ครับ
มันมีขนาดของทุนที่เพียงพอ
ครับ
หรือว่ามาตรการในเรื่องของการลดภาษี เงินได้นิติบุคคลนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่เดิมนั้นก็มีเรื่องของ SME เนี่ย
ครับ
ถ้ากำไร หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทแรกก็ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยอันนี้ก็เดินหน้าต่อไป
อือฮึ
แล้วก็การลดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคล ซึ่งที่จริงแล้วแต่เดิมนั้นเนี่ยประเทศเรามีอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลสูงเป็นอันดับสองในอาเซียน
อืม
นะครับ รองจากสปป.ลาวเนี่ย
ครับ
ที่อัตราร้อยละสามสิบ
ครับ
รัฐบาลก็ปรับลดลงมาเป็นในปีปฏิทินเนี่ยนะครับเหลือร้อยละยี่สิบสามและปีหน้าก็เจอร้อยละยี่สิบ
ครับ
ส่วนนี้ก็ทำให้บริษัทจำนวน ไม่น้อยนะครับที่มีกำไรอยู่แล้วก็เสียภาษีในส่วนนี้น้อยลงในเชิงอัตราก็ไปชดเชยกับค่าใช้จ่ายที่อาจจะเพิ่มขึ้นได้นะ
อืม ครับ อืม
ในส่วนที่อาจจะมี SME จำนวนหนึ่งนะครับที่บอกว่าท่านก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์จากตรงนี้เพราะท่านไม่กำไรเนี่ย
ฮะใช่ครับ
ขออนุญาตเรียนตรงๆเลยนะครับเห็นใจบริษัท SME จำนวนหนึ่งซึ่ง ยังไม่มีกำไรการลดอัตราภาษีตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยท่าน แต่มี SME อีกจำนวนหนึ่งนะครับ กำไรแต่แสดงตนไม่มีกำไร นะครับ
<chuckles> ครับ
มีบัญชีหลายชุด
อะฮะครับ
นะครับแล้วก็บอกว่าไม่ได้รับประโยชน์ทั้งที่จริงๆแล้วท่านรับประโยชน์พิเศษมาเป็นเวลาช้านานเนี่ยส่วนนี้ก็ผมไม่เห็นใจนะครับแต่ส่วนที่ในกรณีที่ยังไม่กำไรเองแล้วก็ไม่ได้รับประโยชน์แต่ตรงนี้มีมาตรการอื่นมาเสริม
อืม ครับ
เช่นในเรื่องของการจัดวงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ
อือฮึ
นะครับ การจัดวงเงินสินเชื่อที่จะสามารถนำไปซื้อเครื่องจักร ใหม่ในเรื่องที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
อืม ครับ
การ ดำเนินการที่จะมีวงเงินสินเชื่อค้ำประกัน เงินกู้ทำให้ผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งที่ไม่มีหลักประกันเนี่ยสามารถกู้ได้
ครับ อืม
ในส่วนเหล่านี้ก็เป็นมาตรการที่รวมๆกันอย่างที่คุณจอมได้พูดเนี่ยนะครับซึ่งในรอบนี้พอ
ครับ อือฮึ
คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้มีมติรับทราบ การพิจารณาของคณะกรรมการไตรภาคี ที่เห็นพ้องว่าจะต้องมีการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเป็น 300 บาททั่วประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยสิบหกเนี่ย
ครับ
ในส่วนนี้รัฐบาลก็ยืนยันว่า สิบเอ็ด มาตรการเดิมเนี่ยซึ่งแต่เดิมนั้นจะหมดอายุไปในสิ้นปี ห้าห้า เนี่ย
อ๋อครับ
ก็ขยายต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับการขยายต่อเนี่ยบางมาตรการเนี่ยขยายทั้งวงเงินด้วยไม่ใช่ขยายเวลาอย่างเดียวนะครับ
ขยายต่ออ๋อ ครับ อือฮึ อืมครับแล้วถ้าอย่างงั้นเรามีสิบเอ็ดมาตรการที่ขยายต่อ
ครับ
มีมาตรการเพิ่มเติมอีกไหมครับหลังจากที่เห็นว่า SME เดือดร้อนมากๆมีอะไรมาตรการเพิ่มเติมมาช่วยเหลือเขาอีกไหมครับนอกเหนือจากสิบเอ็ดมาตรการนี้แล้วในปีห้าหก
ครับ ครับความจริงในมุมของรัฐบาลเนี่ยเราเชื่อว่า จากข้อมูลที่เห็นชัดเจนนะครับ
ครับ
การประกอบการของภาคธุรกิจเนี่ยโดยเฉลี่ย ทั่วไป พบว่า ยอดขายสูงขึ้น
อือฮึ
เพราะว่ากำลังซื้อของผู้ที่มีรายได้ต่างๆเหล่านี้ นะครับลองจินตนาการนะท่านจอมคนที่เคยมีค่าจ้างขั้นต่ำสองร้อยสิบห้าบาท
ครับ
พอเป็น 300 บาทเนี่ยท่านได้อีกแปดสิบห้าบาทต่อวัน
อือฮึ
ท่านจะไปทำอะไร
อืม
ท่านก็คงไม่ค่อยออมหรอกนะครับเพราะว่ารายได้ไม่สูง
อืม ครับ
ท่านก็ไปบริโภค
ครับ
การบริโภคนั้นก็ไปเป็นการเพิ่มยอดขายของภาคธุรกิจด้วย
อือฮึ
ดังนั้นในส่วนที่เป็นภาคธุรกิจเนี่ยเราก็มองมีความเป็นพลวัตนะครับคือค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
ครับ
ในรอบแรกๆแต่ว่าก็นำมาซึ่งยอดขายที่สูงขึ้นด้วย
ครับ
ในส่วนนี้รัฐบาลก็เห็นว่า สิบเอ็ด มาตรการเนี่ยมีความเพียงพอแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยภาคเอกชนก็ปรึกษาหรือว่าถ้าหากว่าจะมีความจำเป็น
อืม ครับ
หรือว่ามีการช่วยกันคิดว่าจะมีมาตรการบรรเทาผลกระทบอื่นใด
ครับ
รัฐบาลก็หารือกันกับองค์กรที่เป็นตัวแทนภาคเอกชนต่างๆนะครับทั้งสภาอุตสาหกรรม ทั้งสภาหอการค้า ทั้งสมาคมธนาคารทั้ง
ครับ อือฮึ
สภาธุรกิจการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
ก็หารือกันอยู่ แล้วก็ หก มาตรการหรือ หก แนวทางที่ท่านคุณจอมพูดถึงเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของหลักการ เช่นนะครับ
อืม
มีการหารือว่าเป็นไปได้อีกไหมที่รัฐบาลจะดูว่าเงินค่าธรรมเนียมนะครับ เงินสมทบหรือภาษีในบางรายการเนี่ยที่รัฐบาลจะชะลอหรือยกเว้นในช่วงเวลาที่เป็นรอยต่อให้อีก
อาใช่ครับ ครับ อะฮะ ครับ
การดำเนินการในส่วนที่จะจัดวงเงินสินเชื่อต่างๆ ที่จะทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยมีสภาพคล่องที่สูงขึ้น
ครับ
แล้วก็มีต้นทุนทางการเงินที่ต่ำลง
อืม
นะครับ ก็เป็นสิ่งที่รัฐบาลยินดีจะช่วยคิด
อืม ครับ
หรือว่าการที่จะประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการจำนวนมากเนี่ยนะครับ ได้รับรู้รับทราบถึงมาตรการต่างๆอย่างทั่วถึง แล้วก็สามารถเข้าถึงมาตรการที่เรามีได้
อ๋อครับ
ก็เป็นเรื่องที่ควรทำ
อืมครับ
หรือว่าการเพิ่มคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะหมายถึงการใช้งบประมาณในเรื่องของการเพิ่มทักษะแรงงาน
อืม
นะครับ ก็เป็นเรื่องที่กำลังหารือกันอยู่ทั้งหกด้านนะครับ
ครับ ครับหก ด้านที่ว่านี้จะต้องมี มีข้อสรุปออกมาเมื่อไหร่ฮะ ว่าจะต้องใช้มาตรการนี้แหละ เข้าครม.วันพรุ่งนี้
ครับ
หรือว่าจะต้องรอไปอีกเมื่อไหร่อย่างไร หรือทำได้เลยหรือยังไง
ก็ความจริงแล้วการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำจะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งมกรานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะมีมาตรการใดออกมาหรือไม่เนี่ยเราก็ไม่ควรจะคุยกันให้เนิ่นนานเกินไป
ครับ
การที่จะหารือกันให้ได้รายละเอียดภายในสัปดาห์นี้
อืม
เพื่อที่จะดูว่ามีมาตรการอะไรที่ควรจะต้องไปขอมติจากคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
เพื่อให้เราสามารถได้ข้อสรุปในทางปฏิบัติได้ควบคู่ไปกับการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เหมาะสมนะครับ
อืม ครับ มีคำถามจากทางท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ บอกว่า เอ๊ะ ประเภทของธุรกิจในการเยียวยานี่ก็คือว่าไม่ได้มีการแยกใช่ไหมครับ ธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจาก สามร้อย บาทนี้ก็จะ จะได้รับการเยียวยาตามมาตรการทั้งว่าทั้งหมดที่ว่ามานี้
ที่จริงแล้วมาตรการ สิบเอ็ด มาตรการเนี่ยมีการพูดถึงขนาดของ
ธุรกิจ
กิจการต่างๆไว้นะครับ
อ๋อ ครับ
บางมาตรการก็พูดถึง SME ที่มีจำนวนลูกจ้างไม่เกิน สองร้อย คน
ครับ
บางประเภทของมาตรการก็พูดถึง SME ที่มีเงินทุนจดทะเบียนไม่เกิน ห้า ล้านบาท
อือฮึ
บางมาตรการก็พูดถึงเรื่องของ SME ที่มียอดขายไม่เกิน สี่สิบ ล้านบาท
ครับ
นะครับ ดังนั้นเนี่ยแนวทางของการช่วยเหลือก็คงจะเจาะจงกับกลุ่มที่เป็นบริษัทขนาดกลางขนาดย่อม
อืมครับ
ซึ่งในแนวทางใหม่เนี่ยนะครับก็คงจะเป็นการหารือกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งความจริงแล้วผู้แทนภาคเอกชนส่วนใหญ่ที่มาเข้าร่วมประชุมนะครับ
ครับ
ท่านก็เป็นตัวแทนขององค์กรขนาดกลางๆค่อนข้างใหญ่
อือฮึ
และท่านก็ออกตัวว่าที่จริงแล้วกิจการของท่านเนี่ยไม่ได้ผลกระทบ
ครับครับ
แต่ท่านมาคุยแทนกับบริษัทที่มีขนาดย่อม
ครับ คำถามบอกว่าลูกจ้างของหน่วยราชการที่ได้รับค่าจ้างค่าแรง สามร้อย บาทเนี่ยนะครับ
ครับ
จะเหมือนกับภาคเอกชนหรือไม่ก็คือจะได้รับ สามร้อย บาทต่อวัน เหมือนอย่างที่ภาคเอกชนขึ้นหรือเปล่า
ครับ
กรณีที่เป็นลูกจ้างข้าราชการลูกจ้างราชการ
ที่จริง ที่จริงเรียนอย่างนี้ครับว่าส่วนของภาคราชการที่เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วก็ส่วนราชการเนี่ยนะครับ
ครับ
การปรับขึ้นเนี่ยทำทั่วประเทศมาก่อนหน้านี้แล้ว
อือฮึ
นะครับคือในส่วนที่เป็น
อืม ใช่ครับ
องค์กรต่างๆที่เป็นภาครัฐเนี่ยเราไม่ได้เจาะจงว่าท่านไปทำงานอยู่ที่จังหวัดไหน
ครับ
เพียงแต่ว่าผมเชื่อว่าอาจจะมีการตกสำรวจ
อือฮึ
ในเรื่องของหน่วยงานที่เป็นลูกจ้างหรือเป็นอาสาอะไรต่างๆอยู่บ้างเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือโอกาสที่จะมีการสำรวจกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีผู้ที่ถูกรัฐจ้างเนี่ยและยังคงได้รับการตอบแทนที่ต่ำกว่าอัตราสามร้อยบาทต่อวันหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับซึ่ง
อืม
ในการดำเนินการตรงนี้นะครับเราก็ให้ทุกกระทรวงทบวงกรมสำรวจนะครับ
ครับ บางคนก็บอกว่า สามร้อย บาทตอนนี้มันก็อยู่ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพมันสูงมากไปกว่านั้นแล้วเพราะงั้นอยากจะได้มากกว่า
ครับ ครับ
สามร้อย บาทด้วยซ้ำ <chuckles> อันนี้ก็จะ ครับ
ความจริงก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าก็น่าเห็นใจนะครับเพราะว่า
ครับ
เรามีความ ผมจะใช้คำว่ายังไงดีครับรู้สึกว่าเรามีความคุ้นเคย
อืม
กับการที่เป็นประเทศที่มีค่าจ้างต่ำ
อือฮึ
แล้วก็ผลิตสินค้าต่างๆแข่งขันได้เพราะว่าค่าจ้างค่าแรงต่ำเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเราก็ ลืมที่จะสำรวจเรื่องนี้ว่าผู้ที่เป็นผู้ใช้แรงงานเนี่ยเขาสามารถอยู่ได้อย่างมีคุณภาพชีวิตมาดีหรือเปล่าเนี่ยเป็นเวลานานเพราะฉะนั้นการปรับหนึ่งครั้งที่มีการปรับในอัตราที่ก้าวกระโดดเนี่ยนะครับ
อืมครับ
ก็ฝ่ายนายจ้างก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ปรับมาก
ครับ
ในขณะเดียวกันฝั่งลูกจ้างเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า ก็ยังไม่พอ
อือฮึ
ก็อาจจะจริงทั้งคู่นะครับความจริงถ้ามองย้อนไปในอดีตนะเราค่อยๆปรับมาเรื่อยๆซะปัญหาเหล่านี้ก็จะไม่เกิด
อืม ครับ
นั้นส่วนที่เรากำลังจะดำเนินเข้าไปข้างหน้าเนี่ยนะครับเราถึงต้องมีการทบทวนอยู่เรื่อยๆนะครับ
อือฮึ
แต่ผมหวังว่าท่านคงจะไม่ต้องมาพึ่งให้รัฐบาลเป็นคนประกาศค่าจ้างขั้นต่ำตลอดเวลา ส่วนที่นายจ้างกับลูกจ้างน่าจะทำงานด้วยกันแล้วขณะนี้ครับก็คือว่า
ครับ
ช่วยกันเพิ่มทักษะฝีมือประสิทธิภาพผลิตภาพ
อืม
แล้วก็หลายธุรกิจเนี่ยทำไปได้ดีนะครับ
ครับ
จนกระทั่งค่าแรงค่าจ้างต่อคนขนาดนี้ เกินกว่าอัตราขั้นต่ำที่เราพูดถึงไปพอสมควร
ครับ อย่างค่าจ้างขั้นต่ำพอ พอขึ้นไปแล้วเนี่ย แต่ขณะที่คุณภาพของแรงงาน หรือว่าคนที่ คนงานก็ยังทำงานแบบเดิม อันนี้มันขึ้นอยู่กับนายจ้างใช่ไหมครับ ที่จะต้องเข้าไปดูว่าพอจ่าย
ครับ
สามร้อย บาท แล้วคุณภาพของงานก็ต้องดีกว่าไอ้ค่าจ้างขั้นต่ำก่อนหน้านี้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ก็ควรจะดีขึ้นนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าลูกจ้างเขาได้ค่าตอบแทนที่ดีขึ้นเนี่ยผมก็เชื่อว่าแรงจูงใจในการจะทุ่มเทให้กับงานก็มีมากขึ้นถูกไหมครับ
อา ครับ อือฮึ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าหากว่าลูกจ้างตระหนักดีนะครับว่ามันเกิดต้นทุนที่สูงขึ้นกับนายจ้างเนี่ย
อืม
ถ้าท่านจะทำงานอย่างมีวินัยมากขึ้นทำงานอย่างใส่ใจคุณภาพมากขึ้น
ครับ
ทำงานอย่างสนใจประสิทธิภาพของตัวท่านเองมากขึ้นเนี่ย ก็จะเป็นการช่วยแล้วก็ไม่ได้แค่ช่วยนายจ้างช่วยกิจการให้มีความมั่นคงงานของท่านก็จะมีความมั่นคงด้วย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
และผมเชื่อว่าจะเป็นกำลังใจให้นายจ้างเนี่ยได้พยายามจะปรับเพิ่ม
อือฮึ
ค่าแรงค่าจ้างเหล่านั้นให้ดีขึ้นไปอีก
อืม
นะครับ
ครับ ก็คงจะต้องติดตามดู แต่ว่ามาตรการนี้แน่นอนมกราคม สองห้าห้าหก นี้ก็จะ สามร้อย บาททั่วประเทศแล้วนะครับ ก็คงจะทำให้ทั้งนายจ้างแน่นอนต้องปรับตัวหน่อย
ใช่ครับ
แต่ขณะเดียวกัน การหมุนเวียนของเงินของผู้ใช้แรงงานหรือว่าลูกจ้างก็อาจจะเพิ่มขึ้นในระบบเศรษฐกิจของประเทศ
ใช่ครับ ซึ่งผมขออนุญาตเรียนย้ำนะครับว่าการดำเนินการอย่างนี้เนี่ยเราได้พูดถึงผู้ที่ใช้แรงงานขั้นต่ำในรอบที่แล้วเนี่ย ห้าจุดสี่ ล้านคน
ครับ
แล้วก็ไม่เป็นเรื่องของการกระตุ้นอะไร เพราะว่าไม่มีการที่จะไปให้ใครได้ค่าแรงค่าจ้างขึ้นมาพริบๆเปล่าๆนะครับ
ครับ
การที่เขาจะได้ค่าแรงค่าจ้างขึ้นมาเนี่ยก็หมายถึงการที่จะต้องทำงานให้คุ้มค่ากับค่าจ้างต่างๆที่มีอยู่
ใช่ครับ อือฮึ
แล้วท่านเหล่านี้ก็จะมีกำลังซื้อที่จะสามารถเป็นผู้บริโภคที่มีคุณภาพมากขึ้น
อืม ครับครับ
ช่วยเศรษฐกิจของประเทศให้มั่นคง
ครับครับ
นะครับ
ก็คงจะชัดเจนขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณท่านรองมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับเอาละครับและนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมท่านกิติรัตน์
ครับ ครับขอบพระคุณครับคุณจอมครับ
ณ ระนองผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ